วันนี้ hog badger พาทุกคนมาล่องลำคลองแห่งหนึ่ง ไปชมต้นไม้ที่มีผลสวยและหาดูได้ยากแล้ว นั่นคือต้นมะตาดหรือส้มส้าน เรามารู้จักต้นไม้ชนิดนี้กันแบบคร่าวๆกันเลย ต้นส้มส้านพบกระจายตั้งแต่อินเดีย บังกลาเทศ เวียดนาม และทางใต้ของไทยถึงมาเลเซีย ต้นส้มส้านหรือมะตาดเรียกได้หลายชื่อตามท้องถิ่น เช่น ส้านกว้าง ส้านใหญ่ แอปเปิลมอญ เป็นต้น ส้มส้านเป็นไม้ผลัดใบ มีพุ่มขนาดใหญ่ เส้นใบเห็นชัด ผลกลม สีเหลืองเกมเขียว และสามารถนำมารับประทานได้ มักเห็นผลผลิตช่วงปลายปี ต้นส้านเป็นพืชที่ชอบอยู่ในป่าดิบชื้น หรือป่าฝนเขตร้อนใกล้แม่น้ำ เมื่อผลสุกร่วงลงน้ำ สายน้ำก็พัดลูกส้านลอยออกไป ซึ่งนั่นก็เป็นการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งของต้นส้านนั่นเอง น้ำช่วยเคลื่อนย้ายเมล็ดให้ไปงอกไกลต้นได้ดีเลยทีเดียว ต้นส้านหรือแอปเปิลมอญเป็นต้นไม้อนุรักษ์ของชาวรามัญหรือชาวมอญ ชาวไทยเชื้อสายมอญนิยมแกงส้มส้านเป็นอาหาร รสชาติของผลส้มส้านมีรสเปรี้ยวอมฝาด นอกจากนี้ผลส้มส้านหรือผลมะตาดยังเป็นสมุนไพร มีสรรพคุณต้านการชัก ขับเสมหะ ถอนพิษไข้ และเป็นยาโบราณต่างๆอีกมากมาย นอกจากผลใช้เป็นอาหารและมีสรรพคุณทางยาแล้ว พุ่มและใบยังให้ร่มเงาไม้จากต้นส้มส้านยังเป็นฟืนและถ่านชั้นดีอีกด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับ hog badger ในการทำคลิปใหม่ๆ กันต่อไป บาย